สาม สอง หนึ่ง action นี่นี่นี่อันนี้เขาเรียกหม้อลมของฝรั่งข้างในจะเป็น อะคริลิก ข้างในจะเป็น อ่า เป็นเนื้อชนิดไม่ได้เป็นพลาสติกอะแต่ช่างหัวมันเถอะ อันนี้เขาเรียกว่า ลูกสูบ นะอันนี้เขาลูกสูบ อันนี้เขาเรียกว่าลูกสูบส่วนอันนี้เขาเรียกว่า ฝาหม้อ ลูกสูบจะมีองค์ประกอบอยู่สองอย่าง ก็คือ O-ring นะ O-ring O-ring แล้วก็ซิม ซิมก็คือเนี่ย ไอ้ที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยซิมคือตัวรอง เขาเรียกว่าตัวรองตัวรองขยาย หรือภาษา ภาษา pneumatic เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยว เออ เขาเรียกสลาลิงหรือตัวรองยูคัพอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ทำไมถึงทำคลิปนี้เอาคลิปนี้ได้สองเรื่อง เรื่องแรกเดี๋ยวได้ความรู้ในการใส่ เรื่องแรกได้ความรู้ในการ ใส่หม้อลมแล้วกัน เรื่องที่สอง กูได้บ่น กูได้บ่นเวลา เวลามีปัญหาโทษตัวเอง กันบ้างหรือไม่ก็ทำให้ละเอียดก่อนที่จะ โบยนู่นโบยนี่ เอาเรื่องมันมีอยู่ว่า ผมส่งโอลิง ลูกค้าโทรมา เอฟ ซี โทรมา ส่งโอลิงไปให้นะส่งโอลิงไปให้ สองตัว ซึ่งสองตัวเป็นตัวใหม่นะกูไม่ได้เอาของเปื่อยๆขาดขาดหรือขายของมือสองที่นี่ขายอะไรใหม่ไม่ได้ขายอะไรมือสอง นะ ส่งไปให้ เขาก็ประกอบเองเป็นเรื่องปกติ กูส่งไปให้ไปรษณีย์ส่งขนส่งไปแล้วเขาก็ประกอบ แล้วอยู่ๆมีโทรศัพท์โทรเข้ามาพี่เคครับโอลิงที่พี่เคส่งมาให้มันขาดครับ อ่า สงสัยจังพี่ทำไมของใหม่มันขาด ทำไมมันขาดง่ายจังหรือทำไมพี่เอาของ มือสองมาให้ผมหรือเปล่ากูขายของไอ้เหี้ยกูช่วยมึงงั้นมึงหาอะไรไม่ได้อะ หม้อฝรั่ง หม้อฝรั่งที่มีซิมนะโดยเฉพาะหม้อฝรั่งที่มีซิม นะครับซิมซิมตัวขยายโอลิง มนุษย์ทุกคนเวลาเวลา เห็นไหมเวลาใส่หม้อมันก็ต้องคิดว่าจะใส่อย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยว ดูเดี๋ยวจะใส่ให้ดูใส่ยังไงไม่ให้โอลิงขาด จะได้ไม่ต้องมาโทษกูว่ากูเอาของเก่าส่งให้เอาของมือสองส่งให้ อ่ะดูนะ กูเชื่อ ทำไมกูถึงเชื่ออย่างนั้นเพราะกูก็เคยทำขาด ตอนสมัยเข้าวงการใหม่ๆ ก็พยายามจะใส่ไง เนี่ย เนี่ย ใส่ลงไปเห็นไหมครับ ทำการอัดพออัดปุ๊บเห็นด้านข้างไหม เห็นไหมครับ นี่มันมันซ้อนมันเยินแล้วพอใกล้จะสุด คมเลยปุ๊บเรียบร้อย เนี่ยครับปีกโอลิง มันก็ขาดครับมันก็ขาดก็แหว่งเลยครับเหมือนมึงถอดยางอ่ะ เหมือนมันถอดยางอ่ะยางไปปีนอยู่ ตีนยางไปพับอยู่ที่ปากเป็ดอ่ะขาดปะล่ะ ขาด วิธีแม่งโคตรง่ายเลยเนี่ยมึงทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ วางลงไป กดลงไปอืมแค่นี้เองวางด้านข้างวางด้านข้างไอ้ควาย ไม่ใช่ยึดมาเอาไปทำขาดแล้วมาโทษกู ขอเคลม ขอเปลี่ยน ไอ้เหี้ยใส่ไม่โคตรง่ายไอ้ห่ามึงจะไปข่มข่มมึงจะไม่ไม่เข้าหรอก ถึงเข้าก็ อะไรชำรุดเสียหายขาดนี่มึงดูนี่หนึ่งสองสาม กดวางลงไปเฉยๆมือเดียวด้วยนะเนี่ย ข่มลงไปปุ๊บแล้วก็บิด ปั๊บเรียบร้อย ไม่มันจะยากเหี้ยอะไรเห็นไหม ของไม่เสียหายไม่ชำรุด ไอ้สัตว์คลิปวิดีโอกูก็ทำให้เยอะแยะไม่เคยไปย้อนดูใน ยูทูบ ยูทูบก็มี เทคนิคต่างๆนี่แหละปัญหาส่งให้ผลสุดท้ายขอเคลมกูขี้เกียจเถียง ได้แต่เก็บไว้ในใจไม่เป็นไร เดี๋ยวให้มันส่งอะไรเก่าที่ขาดกลับมากูส่งอะไรตัวใหม่ไปให้ไม่คิดตังค์ถือว่าเคลมให้ เคลมให้ ค่าโง่ แต่ก็ เดี๋ยวก็คงเข้ามาดูในคลิปนี้แหละ แล้วคงหายโง่ละโอเคนะ โอเคนะ สามสองหนึ่งคัด จบ ปิ๊ง